สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลลออยเช่นเดิมนะคะ วันนี้ออยได้มานำเสนอเป็นรถ เอส ยู วี นะคะ เป็น Mitsu Xpander ค่ะ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เราขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง คันนี้นะคะจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ค่ะ ผ่อนเบาๆเลย คันนี้จะอยู่ค่างวดอยู่ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากชมรถคันนี้เดี๋ยวออยพาไปดูด้านในกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นโฉมใหม่เลยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า สีดำ ล้อแม็กสวยมาก รุ่นนี้นะคะจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ในการเปิดประตูนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ body กับเบาะข้างในเป็นสีดำเลยค่ะ หน้าจอของเราจะเป็นปุ่มอ่าเป็น touch screen นะคะ มีกล้องถอยหลังให้พร้อมเลย มี multifunction ตรงพวงมาลัยให้พร้อม แล้วก็คันนี้ไมล์จะไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่านั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับแบบลูกค้าที่เป็นครอบครัวนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากชมรถคันนี้ของเราจอดอยู่ที่สาขาคลองสองคลองหลวงนั่นเอง Easy Car ของเรานะคะ จะมีทั้งหมด สาม สาขาค่ะ สาขาที่หนึ่งจะอยู่ที่สาขาพหลโยธิน เจ็ดสิบสาม นะคะ สาขาที่สองจะอยู่ที่สาขารังสิตค่ะ ติดกับปากทางเข้าเวิร์กพอยต์ค่ะ สาขาที่สามที่อยู่ที่นี่เลยก็จะเป็นสาขาคลองสองคลองหลวงนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดธรรมกายค่ะ ไม่ว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ จะอยู่เหนือออกตกใต้สามารถออกรถได้ทุกจังหวัดจริงๆ ออกรถได้ทุกอาชีพของเรามีไฟแนนซ์บริการเซ็นถึงที่ แล้วก็มีการส่งมอบรถให้ถึงที่เช่นกันค่ะ โปรโมชั่นของเราเดือนนี้นะคะ จะจองจัดจบอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจอยากมาชมรถคันนี้ หรือว่าอยากมาดูรถเพิ่มเติม ทักหรือโทรเข้ามาสอบถามทางเพจ Easy Car ของเราได้นะคะ วันนี้ออยต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกับออยคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ